Ford Ranger นะครับ 2.2 XLT ต้นตาลไม่เคยขายเดิมๆอยู่แล้วนะครับ สกู๊ปหน้าเราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็นทรงพีแรดเวอร์ชัน2นะครับ กระจังหน้าเป็นทรง Raptor นะ มาพร้อมกับโลโก้ Ford สีแดงขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ โป่งล้อเราก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นโป่งล้อ 9 นิ้วนะครับ ล้อแม็กของ Hunter นะครับ Offset -24 นะครับ มาพร้อมกับยางใหม่ปี 2023 บันไดข้างนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ทรงพี่ใหญ่ Raptor นะครับราวหลังคาเราก็ติดตั้งให้เพิ่มด้วยเผื่อไปใส่ rack เพิ่มนะครับ roll bar หลังนะครับ เบิกมาให้ใหม่ใส่ให้ใหม่นะครับ เป็นโครงสร้างเหล็กแบบนี้นะครับ แน่น ๆ แบบนี้เลย ด้านท้ายนะครับเป็นไฟสี smoke นะครับเป็นแบบ LED ต่างหากด้วยนะครับ เพื่อนๆคงอยากทราบราคาใช่ไหมครับ ว่าผมจะขายเจ้า Ranger คันนี้ราคาเท่าไหร่ ผมขอขายที่ ของแต่งโหดๆเบิกมาให้ใหม่หมดทั้งคัน สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมต้องจากต้นตาลยูสคาบางบัวทองนะครับ วันนี้เรามีกระบะสายพันธุ์แก่งเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่านะว่าเป็นรุ่นอะไร นี่เลยครับ Ford Ranger นะครับ 2.2 XLT คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ และสีแดงอย่างนี้ด้วยนะครับ จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนนะ ปี 2018 นะครับ ใหม่ ๆ เลย เดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับ ว่าผมแต่งอะไรไปบ้าง และออปชั่นจากโรงงานจะมีอะไรให้บ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
สำหรับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ ที่สนใจรถตกแต่งสไตล์นี้นะครับ ผมยังมีนะครับให้เลือกอีกหลายคันเลย สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่เพจ Facebook ของเรานะ ชื่อว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ และเข้าหมวดคำว่าร้านค้านะ ผมได้แยกหมวดหมู่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมนะครับมีรถเข้าใหม่ให้เลือกชมได้ทุกวันเลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ หรือ add ไลน์เข้ามานะ @ต้นตาล88นะครับผมนะครับมีทีมงานมืออาชีพคอยตอบคำถามทุกคำถามเลย
เริ่มต้นจากด้านหน้านะครับ สกู๊ปหน้าเราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะ ตัวนี้เป็นทรงพิแรดเวอร์ชัน2นะครับ เป็นลายดำแดงนะครับ คุมโทนเลยนะ กระจังหน้าก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เช่นกัน ตัวนี้เป็นทรง Raptor เลย มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดสีแดงขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ กันชนหน้านะครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นสี two-tone นะ ผมตัดให้ใหม่นะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดสลับแดงนะครับทำให้ดูดุยิ่งขึ้นนะ ไฟนะครับตัวนี้ที่ให้มาจากโรงงานเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วทำให้แสงสว่างนะครับชัดยิ่งขึ้นนะครับ ชุดครอบไฟหน้านะครับ พอดีของหมดนะครับ ยังไม่มาเดี๋ยวถ้าเกิดของมานะครับ เราใส่เพิ่มให้ด้วยนะครับสปอตไลท์ให้มาจากโรงงานหรือ fog lamp นะครับ ตัวนี้เป็น standard จากโรงงานมาเลยทำให้ขับขี่ในเวลากลางคืนวิสัยทัศน์ดียิ่งขึ้นนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูต่อด้านข้างกันดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน เรามาต่อที่ด้านข้างนะครับต้องบอกว่าคันนี้แต่งอย่างโหดโหดเลยนะเป็นไงโหดไหมครับใส่ล้อใหญ่ๆเข้าไปแถมยังยกสูงสเต็ปขึ้น2นิ้วนะครับสูงสูงโหดๆไปเลยสติ๊กเกอร์นะครับขาดไม่ได้เลยลายสวยๆนะครับมีคำว่า Ranger และ Wildtrak นะครับบันไดข้างเราเปลี่ยนมาให้ใหม่เช่นกันนะครับตัวนี้เป็นของพี่ใหญ่เลยนี่คำว่า Raptor เลยครับตัวนี้เบิกมาให้ใหม่เลยนะครับเบิกใหม่ทั้งชุดนี่นะครับ roll bar หลังนะครับเราใส่เพิ่มมาให้ใหม่นะครับอันนี้เบิกใหม่เช่นกันนะตัวนี้เป็นของ 4x4 Off-Road SBP นะครับแน่นๆแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับราวหลังคาเราก็ติดตั้งไม้ใหม่นะครับเผื่อลูกค้าไปต่อยอดใส่ rack หลังคาเพิ่มไว้บรรทุกของนะครับแล้วก็ชุดครอบต่างๆนะครับครอบไฟหน้ายังไม่มาเดี๋ยวเราใส่ให้นะครับมีครอบแก้มนะครับครอบกระจกมองข้างเบ้ารองมือเปิดครอบมือเปิดนะครับครอบฝาถังน้ำมันนะครับเราจัดให้เต็มเลยนะครับล้อแม็กเราก็ติดตั้งมาให้ใหม่นะครับเบิกให้ใหม่เลยล้อใหม่ยางใหม่ล้อตัวนี้นะครับเป็นของ Hunter นะครับขนาด 20 นิ้วออฟเซ็ตลึกๆอย่างนี้เลยครับลบ 24 นะครับแบบโหดจัดเลยนะสุดตารางเลยนะครับเป็นลายเขากวางสีดำนะครับ milling ขอบด้วยสีเงินนะครับมาพร้อมกับน็อตล้อเลและฝาครอบ Brembo นะครับยางนะครับเราก็เบิกมาให้ใหม่นะตัวนี้เป็นปี 2023 เลยนะครับเป็นยาง MT นะดอกหนาๆนี้นะครับแล้วก็นี่เป็นหนามยังไม่ลงพื้นเลยนะครับแล้วก็โป่งล้อนะครับเราเบิกมาให้ใหม่เลยตัวนี้นะครับขนาด 9 นิ้วนะครับมาพร้อมกับหมุดเงินนะครับด้านข้างก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไปดูต่อด้านหลังกันดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน เรามาต่อที่ด้านหลังนะครับไฟท้ายนะเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยตัวนี้นะครับเป็นแบบสี smoke นะครับแล้วก็ยังเป็น LED เนี่ยครับแบบนี้ไงสวยไหมครับตัวนี้เจ๋งเลยนะกันชนท้ายเราก็เปลี่ยนใหม่เช่นกันเป็นกันชนเหล็กนะครับมาพร้อมแบบนี้เลยหูลากสีแดงนะครับแล้วก็ยังมีตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครอยากไปลากเรือนะตัวนี้ไปติดตั้งเพิ่มได้เลยนะครับมาพร้อมกับความปลอดภัยเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับทั้งหมด4จุดนะครับ liner ตัวนี้ก็บอกเลยนะครับว่าสวยๆมากเลยนะครับสภาพนี่ 95% เลยนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไปดูต่อโครงสร้างด้านหน้าและห้องเครื่องกันดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกัน เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับต้องบอกว่าฝากระโปรงนี้เปิดได้เบามากเลยนะครับเพราะว่ามีเครื่องทุ่นแรงนะครับมีโช้คทั้ง2ต้นเลยนะครับติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับหน้าตาเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาด 2,200 ซีซีนะครับให้เกียร์มาถึง6 speed เลยนะแล้วก็ทำกำลังแรงม้าสูงสุดได้ถึง160 แรงม้าเลยนะครับแรงจัดจ้านอยู่เลยนะครับเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูต่อโครงสร้างดีกว่านะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ เริ่มต้นจากหัวน็อตนะครับ หัวน็อตคันนี้ไม่มีการแกะไม่มีการขยับเลยนะครับ สวยนะครับ ขออนุญาตดู sealer ข้างหน่อยนะครับ เป็นไง sealer ฝากระโปรงสวยนะครับ ไม่มีการกันทำสีตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ สติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ด้วยนะครับ รูคมกลมชัดมากนะครับ ตัวนี้ sealer หน้าสวยนะครับ ไม่มีการทำสีตัดต่อนะครับ โลโก้ฟอร์ดยังอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นฝาแท้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่รูเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ขออนุญาตดูฝั่งซ้าย sealer ฝั่งซ้ายโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูคานฝั่งขวานะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ แก้มขวาไม่มีการขยับนะครับ สีคานสีเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเม็ดสปอร์ตอยู่ครบ ไม่มีรอยยับตัดต่อทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทขวาและซ้ายยังอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์มกก็ยังอยู่ครบนะครับ ขออนุญาตดูฝั่งซ้ายโอ้ฝั่งซ้ายสวยครับ แก้มก็ไม่มีการขยับนะครับ โครงสร้างด้านหน้าถือว่าผ่านนะครับ และส่วนที่เหลือรอบคันผมได้ตรวจสอบหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าซ้ายหน้าขวา หลังซ้าย หลังขวา และด้านท้ายนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหักแน่นอน 100% เลยนะครับ ต้นตาลยูสคาร์การันตี หากท่านตรวจพบว่ามีการชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือตัดต่อคัสซีมานะครับ ต้นตาลยูสคาร์ยินดีคืนเงินให้ 100% นะครับ โครงสร้างด้านหน้าและห้องเครื่องก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราพาไปดูต่อภายในกันดีกว่านะครับ และดูออปชันต่างๆ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เรามาต่อที่ภายในนะครับ ต้องบอกเลยว่าเข้ามานะครับ รถดูสปอร์ตมากเลยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเบาะหนังนะครับ เราเปลี่ยนมาให้ใหม่ จริง ๆ แล้วตัวเนี้ยเป็นเบาะผ้านะครับ แต่เราเปลี่ยนหนังให้ใหม่เลยนะครับ แล้วก็แบบดูสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วเวลาทำความสะอาดนี่ต้องบอกว่าทำได้อย่างง่ายดายนะครับ มาต่อที่คอนโซลกลางนะครับ คอนโซลกลางตัวนี้เป็นแบบวิทยุนะครับ วิทยุเล่นได้ CD FM AM ฟังได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีแผ่น CD เล่นได้ด้วยนะครับ สามารถควบคุมจากจอตรงนี้ได้นะครับ มอนิเตอร์จากนี้ได้เลยนะครับ ปรับเสียงอะไรได้หมดเลย แล้วก็แอร์ตัวนี้นะครับยังเป็นแบบอนาล็อกอยู่นะครับ ทรงความคลาสสิกอยู่นะครับ แล้วสามารถเร่งอุณหภูมิแอร์ได้จากตรงนี้กันเช่นกันนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นระบบแบบเกียร์ไทแล้วนะ เกียร์ไทคือสามารถใช้งานง่ายลากลงธรรมดาอย่างนี้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากเล่นสนุกขับบนโหมดสปอร์ตนะ ตบมาฝั่งขวา แล้วก็ลากขึ้นลากลงได้ตามปกติเลยนะครับ นี่เลยครับ มาต่อที่พวงมาลัย พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย4ก้านนะครับ และเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ฝั่งซ้ายจะควบคุมเครื่องเสียงนะครับ และควบคุมการสนทนานะครับ ส่วนด้านขวานะครับจะควบคุมระบบพวก cruise control ต่างๆนะครับ และควบคุมพวกมอนิเตอร์นะครับ คันนี้ผ่านการใช้งานนะครับมาแค่ 130,000 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็คันนี้ดูแลศูนย์ตลอดนะครับ ต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ กระจกคันนี้นะครับเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานแล้วนะครับ และนี่นะครับมีที่บังแดดด้วยนะครับ ที่บังแดดนี้ผมว่าแม่บ้านก็ชอบนะไว้ส่องหน้าส่องกระจกไว้แต่งหน้าในรถได้ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีทั้ง2ฝั่งเลยนะครับของคนขับด้วย แล้วก็ยังมีนี่ครับที่ใส่แว่นนะครับสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะครับ เวลาขับรถนะครับใส่แว่นกันแดดได้นะ ส่วนด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเราก็เปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับเป็นเบาะหนังสีดำทำความสะอาดง่ายๆเลยนะเป็นเบาะหลังที่นั่งสบายและกว้างขวางมากเลยนะครับสามารถนั่ง3คนแบบไหลไม่เบียดกันด้วยนะครับตัวใหญ่ๆนั่งได้สบายเลยแล้วก็ยังมีที่พักแขนนะครับพร้อมกับที่วางแก้ว2ตำแหน่งนะครับเวลาเดินทางไกลนะครับวางแก้วได้จะได้ไม่หกเลอะเทอะนะครับภายในก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราพาไปดูต่อสรุปกันดีกว่านะครับและไปดูดีกว่าว่าผมจะขายเจ้าคันนี้ราคาเท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ หลังจากที่ผมพาชมทั้งภายนอกและภายในของเจ้า Ranger คันนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้มีข้อดีหลายอย่าง เริ่มจากอย่างแรกนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยผ่านมือใครเลยแบบ2นะครับ รถคันนี้ body เดิมสนิท 100% นะครับ ต้นตาลยูสคาการันตี และอย่างที่3นะครับ รถคันนี้นะครับเลขไมล์แท้แน่นอน 100% นะครับ ไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับ และเจ้าของเก่าดูแลดีมาก เข้าศูนย์บริการตลอดนะ อย่างที่ 4 ต้นตาลไม่เคยขายเดิมๆอยู่แล้วนะครับ ต้องแต่งให้เท่มากขึ้นและโหดมากขึ้นนะครับ สกู๊ปหน้าเราเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็นทรงพีแรดเวอร์ชัน2นะครับ กระจังหน้าเป็นทรงแรปเตอร์นะ มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดสีแดงขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ กันชนหน้าเราทำเป็นสี two-tone ให้ใหม่นะครับ เป็นสีดำตัดแดงนะครับ โป่งล้อเราก็เปลี่ยนมาให้ใหม่เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นโป่งล้อ 9 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับหมุดเงิน ล้อแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กของ Hunter นะครับ Offset -24 นะครับ มาพร้อมกับยางใหม่ปี 2023 อัปเกรดช่วงล่างนะครับ ยกสูงขึ้น step 2 นิ้วนะครับ ชุดครอบต่างๆ เราก็ติดตั้งให้ครบนะครับ ครอบไฟหน้านะครับยังไม่มา เดี๋ยวของมาเราจัดให้นะครับ ครอบแก้มนะครับ ครอบกระจกมองข้าง เบ้ารองมือเปิด ครอบมือเปิดนะครับ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ติดตั้งให้ครบหมดเลยนะครับ บันไดข้างนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ทรงพี่ใหญ่แรปเตอร์นะครับราวหลังคาแล้วก็ติดตั้งให้เพิ่มด้วยเผื่อไปใส่ rack เพิ่มนะครับ roll bar หลังนะครับ เบิกมาให้ใหม่ใส่ให้ใหม่นะครับ เป็นโครงสร้างเหล็กแบบนี้นะครับ แน่น ๆ แบบนี้เลย ด้านท้ายนะครับเป็นไฟสี smoke นะครับเป็นแบบ LED ต่างหากด้วยนะครับ ภายในเบาะหนังเราเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับ เมื่อก่อนเป็นเบาะผ้าเปลี่ยนใหม่เป็นเบาะหนังนะครับสีดำสติ๊กเกอร์นะครับเราก็ติดใหม่มาให้ด้วยนะครับ เป็นคำว่า Ranger นะครับมาพร้อมกับ Wildtrak นะครับเป็นลายโคนนะครับ เพื่อนๆคงอยากทราบราคาใช่ไหมครับว่าผมจะขายเจ้า Ranger คันนี้ราคาเท่าไหร่ ผมขอขายที่ 639,000 บาทนะครับ คุ้มไหมครับกับของแต่งเต็มๆขนาดนี้และโหดๆอย่างนี้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ที่นี่ออกรถเพียงแค่บาทเดียวเท่านั้นนะผ่อนสูงสุดนานถึง 6 ปี เพียงเดือนละ 13,000 บาทเท่านั้นครับ
ข่าวดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะ วันนี้ผมมีบริการนะครับไฟแนนซ์ทุกจังหวัดเลยนะครับ จะอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถทำได้นะ ถ้าเกิดชื่นชอบคันนี้นะครับ ต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยด้วยนะ ผมยังมีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีนะครับหรือ 20,000 กิโลนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือเกียร์นะ แล้วก็ไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์นะครับผมยังรับประกันให้อีก 1 เดือนด้วยนะครับ ออกไปแอร์ไม่เย็นนะ หรือว่าไดชาร์จไม่ทำงานนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรมาหาเราได้เลยนะ เรายินดีบริการนะครับ ผมยังแถมคูปองน้ำมันเครื่องนะครับให้1ใบด้วยนะ เป็นการถ่ายนะครับก่อนออกรถนะทำให้เพื่อนๆเนี่ยที่ได้คันนี้ไปนะครับใช้งานยาวๆประมาณ 10,000 โลเลยนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ ร้านเรานะครับต้นตาลยูสคาร์ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชอบในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชอบรถคันใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนและกด Subscribe นะครับให้เราด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่ผมกำลังทำออกมานะครับ
วันนี้ต้องจากต้นตาลยูสคาร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ